สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว NISSAN NAVARA ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะ 2.5 ตัว E Calibre เลขอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นรุ่น Black Edition ด้วยนะคะ ก็คือดำทั้งคันไปเลย เท่ๆไปเลย cool ๆไปเลยนะคะ คันนี้เป็นไฟ Daylight นะคะ ชุดแต่งเขาสวย
คันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ปะใช่ไหมเป็นโปรเจคเตอร์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ สวยเนาะ
ชุดแต่งนี้มาครบชุดแต่งนี่จากศูนย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เป็นกระบะ4ประตูนะลูกค้าคันนี้สวยดุดันมากๆ
Black Edition อ่ะ ภายใน
กระจกปรับไฟฟ้าเป็นแบบนี้เลยนะคะคันนี้เป็นเบาะผ้า
ใช่ แต่ว่าลายเบาะเขาโอเคนะ
เบาะสวยมากเลย
ก็โอเคนะโอเค
สภาพดีมากเลยอ่ะ
ไม่แย่เลย เบาะสวยจริง
พลาสติกบางจุดยังอยู่นะคะ
พวงมาลัย multifunction นะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา10,000เองลูกค้า นี่10,000นะคะ คันนี้ไมล์น้อยนะ แล้วก็เป็นปี 2023 แท้ด้วย หน้าจอระบบสัมผัสนะคะ คันนี้หน้าจอของโรงงานแท้ๆเลย เดี๋ยวเรา ดูเกียร์ก่อน ตัวนี้จะมีรูอะไรให้บ้างเอ่ยมีรู USB แล้วก็มี AUX 1 รูนะคะ เกียร์กระปุก
เป็นเกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดานะคะ
4 ประตู
อ่ะ ไปดูด้านหลังบ้าง นี่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะอันนี้กว้างขวางนะ เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้ารอบคันเลยเบาะสวยสภาพดีนะลูกค้าเบาะใหม่มากๆมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคันนี้
หลัง
ตรงนี้ก็คือมี
ดี
USB ให้1จุดนะคะ นี่เลย โหคันนี้สวยมากๆใช่คันนี้เหมือนรถเก๋งเลยอะ
ดีนะ ไม่แย่ ใช่แล้วมีแอร์หลังด้วยอ่ะสูงน้อยนะ
เนาะ นี่สติกเกอร์ Black Edition นะคะ มีกล้องมองหลัง
ขับไปมีแต่คนมองแน่เลยเท่มากนะคะ ช่วงล่างเดิมเดิมมากๆยางอะไหล่มีนะคะคันนี้ร้านเรารับประกันเลย ท่อก็เดิมนะเดิมทั้งคันเลยนะคะ
คันนี้ก็คือน้องๆป้ายแดงอีกเหมือนกันนะคะใครสนใจนะคะเดินทางเข้ามาดูได้ที่สหยานยนต์จังหวัดนนทบุรีนะคะติดอยู่ กับถนนใหญ่เส้นรัตนาธิเบศร์นะคะติด MRT ด้วยสถานีบางกระสอทางออกที่1นะลูกค้าสามารถเดินลงบันไดมานะคะเจอร้านเลยแบบนี้เลยนะหรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดยังไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะคะทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะทุกที่ทุกจังหวัดนะไม่มีค่าบริการไม่มีค่าใช้จ่ายไม่คิดค่าจัดนะคะ
ใหม่มาก
อ่ะ มาถึงเครื่องยนต์กันดีกว่านี่เลย
แต้มสีครบทุกจุดนะคะ
โอ้โหเห็นอย่างนี้คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะลูกค้านะ
นี่ คาน ยังมีรอยช็อคอยู่เลยนะคะจากศูนย์นะคะคันนี้เดิมจริงเดิมมากๆนะคะร้านเรานี่รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแล้วก็เดิมมากๆนะคะลูกค้า
คือที่อื่นไม่รู้ซูมขนาดไหนของเรานี่ซูมได้ขนาดนี้เลยนะลูกค้าซูมให้ดูทุกจุด
ใช่เพราะ เรามั่นใจจริงๆมั่นใจว่าเดิมจริงๆนะคะเพราะว่าดูจากสภาพแล้วไม่มีแน่นอน
โอ้โห <laughs> นี่เลยลูกค้า อันนี้คือ
แต้มสีแบบลืม
เนาะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะลูกค้านี่เลย รับประกันทุกอย่างนะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมเลขไมล์แท้100%ลูกค้าซื้อไปคันนี้warranty ศูนย์เหลืออยู่แน่นอน อ่ะนี่เลยลูกค้า ครบนะคะ
เดิมจริง
เดิมๆเลยลูกค้าคันนี้นะ ราคาพิเศษด้วยซื้อไปนี่คุ้มค่าแน่นอน
คันนี้เป็น
อ่ะ
NISSAN NAVARA 2.5 นะคะ ตัว E Calibre Black Edition เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ 639,000 บาท คันนี้ 2023 ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ